สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว sujitra pradej นะคะ ดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการของ อบรมในครั้งนี้นะคะค่ะใน ในในการที่แนะนำส่วนตัววันนี้นะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า จังหวัดขอนแก่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เปิดบริษัทของที่ปรึกษาอยู่แล้วนะคะ แต่จะประจำอยู่ที่จังหวัดสกลนครกับนครพนมนะคะ โดยบริษัทชื่อสกลบิดนะคะ ยินดีมากที่ได้เข้าอบรม ในครั้งนี้นะคะ จะได้เอาไปใช้ในงานต่อๆไปนะคะ แล้วก็ไปเผยแผ่ให้คนที่อยู่ในพื้นที่ของเราจังหวัดนครพนมกับจังหวัดสกลนครนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับข้อมูล การเก็บข้อมูล แล้วก็การเผยแผ่ยังไม่ทราบเท่าที่ควร ตามหลักจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่รู้ลึกอะไรมากนะคะ แต่ด้วยหน้าที่เราจะทำให้ได้ดีที่สุดเลยนะคะ ยินดีนะคะ ถ้าได้เข้าร่วมโครงการต่อไปอีกก็ยินดีมากๆเลย วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ